ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับวันนี้ วันนี้ก็ยังเช้าๆอยู่ครับ วันนี้จะพาแม่มูลไปหาเพื่อนๆแล้วครับผม วันนี้ไปแห่งานครับ จะได้เจอเพื่อนแล้ว ไปได้อะไรขับมา โอ้เต็มไปขึ้นรถเฮ้าเดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆกันขึ้นขึ้นจากคุณสาวขึ้นขึ้นขึ้นลีลาจะนอกมือเนี่ยอุยอายได้เจอเพื่อนๆแล้วครับวันนี้ หลายเชือกอยู่ครับอือเอาขึ้นไปเดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวได้เจอกันหลายเชือก จะได้ถามสารทุกข์สุขดิบกันก็วันนี้แหละครับไปเฮามาลงแล้วครับ เจอเพื่อนๆแล้ววันนี้ ไปพุ่นละ
หรือว่าแม่มูลนอนใส่เมื่อคืนสวัสดีครับ
ทีมงานใหญ่ครับ <laughs> ฮะ ครับผมฮะ
แม่มูลนอนใส่เมื่อคืนคือว่าเขามานอนน้ำเพิ่น
อยู่กุดจับ
โอ้
อยู่ไอ้บ้านอย่างบ้านหลวงบังใกล้ๆนี่
บ้านดงบัง
เออบ่ไกลกันเดี๋ยวยี่สิบโล
นอนอยู่อำเภอแม่ป้อมนะครับผม
ครับ
แม่มูลกำลังมาถึงนะ
มา มาหลังเพื่อนครับใช้ดาวผูกใส่
พูด
ไปไปต้องพูดเลยนายไปด้วยกันพูดละ
เลยบุญเพิ่มพีทมอร์นิ่งค่ะกวนโจ้ทีมงานทุกท่านสวัสดีครับพี่ครับผมสวัสดียาม
จ้า ไปเฮาโอ้บรรยากาศสวยมากครับวันนี้
แม่มูลกำลังมาถึงนะครับ
ครับเพิ่งเดินมามา
คืนนอนที่อำเภอกุดจับ
มาหลังพวกเลยครับ <laughs>
ไม่ไกลเพราะว่า กลัวไม่มีที่พักนะครับผมกลัวไม่มีหลักช้างไม่ใช่
ไปครับ โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีก่อนแจ็คครับผมเออ <laughs> วันนี้เจอเจอเพื่อนเยอะครับหมูหลายมือนี่หมูหลายครับ ไม่เหงาแล้ว หลายวันนี้เหงามา หลายวันครับ <laughs> ระเบิดหลายติดูดูบุญเพิ่มดีใจมาหาครับฮะบ่ยากดอกไปหาหมูก่อนไปวันนี้เพื่อนเยอะครับโอ้ <laughs> นานๆทีได้เจอกันครับไปครับฝั่งนู้นก็ภูผาอุ๋งอิงไปบางเนาะสีนวลครับ วันนี้มาด้วยกันเยอะเก้าเชือกบ่ครับคุณเพิ่มคุณปุ้ยนุ่มนิ่มไปอยู่ด้วยกันก่อนทักทายเพื่อนๆก่อน ไปจะเจอใคร อู้ทางคือสั้นแท้ อู้ขึ้นได้บ่ล่ะ อู้ ล่องน้ำเลิกเลย เออข้านขึ้นเลย ดีใจบ่แต่พอเพื่อน โอ้อึงเป็นอึงเลยว่าท้อง อืม ไปทักทายเพื่อนๆก่อนครับกับแม่บู โอ้น้ำตัว ดี เป็นน้ำเหรอวะเขายังบ่ผูก อ่าทักทายทุกทุกตัวก่อน เป็นจังไหนสบายดีบ่เนาะ ไป ยัง โอ้เป็นที่ทางขามเฮาบ่ขามบ่ถือทาง ไปไปบึ้ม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  เอาละครับปฏิกิริยาของเพื่อนพี่ดาว <laughs> ได้เจอกันแล้วหลายหลายเดือนครับไม่ได้เจอกัน หลังจากที่ออกทัวร์มา ครับต่างคนก็ต่างแยกย้าย มีงานก็ได้มาร่วมกัน ไป ฝั่งนี้ก็แม่บู นอนด้วยกัน นานๆเจอกันเป็นจะไดเนาะ ยังจำกันได้บ่ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราไปผูกคุณกันได้ดอก เอาทักทายกันก่อนครับ นานๆเจอกันครั้งครับ เดี๋ยวค่อยคุยกัน <laughs> อ้าวถามกันก่อน อืม ไปเอาไปผูกก่อน หายครับเดี๋ยวเดี๋ยวแยกย้ายกันผูกก่อนครับได้เจอแล้วเพื่อนๆ แม่บูก็อยู่ฝั่งนี้ครับ ได้เจอเพื่อนแล้วข้างหึมๆเลยมั้งนี่ สาวขาสั่นเฮา ก็แห่แห่รอแห่แห่ช่วงบ่ายนั่นแหละครับผม ฮะ ไอ้ขั้วอยู่ใส่ อันตัวไอ้นี่ก็ ผู้ผาบ่ครับผู้ผากะ ไอ้ก็ทางงานตัวไหม เออบัวทองบัวทอง อืม ไป วันนี้ก็มาด้วยกันเก้าเชือกครับ อืมยางกับข้าง ไป น้ำบ่นี่เบิ่งน้ำมีน้ำบ่ฮะ ใช่ก็ ใส่ ต้นปาล์มเหรอวะ ต้นปาล์มต้นปาล์มเหรอวะ เอานี่ละมีน้ำบ่ บ่เล่นแต่ว่าต้นไม้ ฮะ ปลูกนี่แหละครับ ไปพักก่อนรอแห่ช่วงบ่ายครับ หมอกเยอะอยู่ครับวันนี้ เมื่อคืนก็ทีมงานก็นอนอยู่นี่นะครับแต่แม่มูลมาหลังเพื่อน ก็ฝากด้วยนะครับฝากแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับเด้อฝากกดติดตามครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่มูลด้วยนะครับผม ครับแม่ๆท่านใดแวะผ่านมาก็ เป็นกำลังใจให้ได้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีกับสาวบุญเพิ่มเลย